นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
มาแล้วครับมาแล้ว มากันแล้วนะครับ ร้านเล่นสนุกซุปเปอร์ชีพวันนี้เรายกขบวนกองทัพของเล่น ราคาพิเศษ มาฝากคุณน้องๆหนูๆกันครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวต่อเลโก้ หุ่นยนต์แปลงร่างชุดคุณหมอชุดรถไฟชุดครัว
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
รถบังคับ และของเล่นน่ารักพรีเมียมอีกมากมายหลายรายการ มาให้ในราคาพิเศษ ลดสูงสุด เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับทุกชิ้นเพียง หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาท ย้ำอีกครั้ง ของเล่นเสริมสร้างพัฒนาการสำหรับคุณน้องๆหนูๆเพียง หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเชิญเข้ามาแวะดูกันก่อนได้เลยครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
เชิญครับ เชิญครับ สนใจชิ้นไหน หาชิ้นไหนไม่เจอ สอบถามทีมงานของเราได้เลยนะครับ เชิญครับ เชิญครับ
ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทษพอหนุ่ม bad boy bad boy
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม